สวัสดีครับ Dcar on YouTube ครับ วันนี้ทีมงาน Dcar on YouTube นะครับ อยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 นะครับ Motor Expo 2021 ครับ วันนี้ Dcar on YouTube จะพามาเดินชมนะครับ ดูว่าในงาน Expo ครั้งนี้นะครับ มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างและค่ายรถต่างๆนะครับนำรถยนตกรรมใหม่ๆ หรือมีสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์นะครับ มาจัดแสดงอยู่บ้างนะครับ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้สถานการณ์โควิดเป็นแบบนี้นะครับ ตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวดีคาจะดูพาไปดูว่าการที่เข้ามาเดินในนี้มีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด แล้วก็ขั้นตอนของการเข้ามาเยี่ยมชมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ครั้งนี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดและปลอดภัยมากกว่าที่ท่านคิดครับ เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับว่า ข้างในงานนี้มีอะไรบ้าง บอกก่อนครับว่าในงานนี้มีทั้งโซนมอเตอร์สปอร์ต โซน accessory โซนมอเตอร์ไซค์แล้วก็โซนของรถยนต์จากค่ายต่างๆนะครับ ในแต่ละค่ายก็จะนำรถในรุ่นต่างๆ มาจอดโชว์กันนะครับ และเราจะไปแวะดู ค่ายที่มีความน่าสนใจเป็นจุดๆไป เดี๋ยวตามมาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราต้องการให้เห็นนะครับ ก็คือก่อนที่จะเข้านะครับสำหรับ Lexus นะครับ ก็จะมีระบบ พื้นฐานของความปลอดภัยมาตรการโควิดครับ แอลกอฮอล์อัตโนมัตินะครับ ตามเข้ามาครับ ภายในนะครับก็จะมีรถ หลากหลายรูปแบบนะครับ ตามการใช้งานและความต้องการของ ผู้ที่เข้ามาชมนะครับอยากได้รถอะไรเดินดูเลยครับ มีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกนะครับ โดยเฉพาะ บนเวทีนะครับ บนเวทีเราก็จะเห็น All New Lexus ที่เป็น PHEV นะครับตัวนี้เป็น NX 450h นะครับ Plus นะครับ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ชิดด้านล่างกันครับมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น ไฮบริดนะครับ ส่วนรุ่นที่ไม่ใช่ไฮบริดก็มีนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่าตัวนั้นคือตัวไฮไลท์นะครับก็คือ Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับซึ่งเปิดตัวในงานนี้ใหม่เช่นเดียว Yaris GR นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์ WRC นะครับหลายสมัยและแน่นอนครับตัวเล็กๆอย่างนี้หลัก 2 ล้านนะครับเป็นรถที่หายากเป็น rare item นะครับมีไม่กี่คันนะครับตอนนี้ไม่ต้องถามหาหมดแล้วครับ นะครับแต่ที่เอามาให้ชมเพื่อยั่วน้ำลายครับมาดูว่าเขาน่าสนใจยังไงตัวนี้นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อครับ เครื่องยนต์นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแค่ 1,600 ซีซีเกียร์ธรรมดาล่าสุดก็เปิดตัว Camry ออกมานะครับซึ่ง Dcar on YouTube ก็พาไปดูแล้วนะครับในคลิปเปิดตัววันนี้ก็จะมีเจ้า Camry นะครับทั้งตัว Hybrid ตัว Modellista รวมทั้ง Cross Modellista ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือบูธของ Toyota สำหรับคนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในบูธ Toyota แน่นอนครับเรื่องความปลอดภัยหายห่วงนะครับเช่นเดียวกันกับ Lexus นะครับเข้ามามีระบบการสแกนแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าในพื้นที่งานมีอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างครับเดินไปเลยครับตามกันมา ครับและที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับก็คือลายของเจ้า GR Sport นะครับ ของ Toyota ทั้งหมดนะครับไล่มาตั้งแต่ Toyota Cross นะครับ Fortuner นะครับแล้วก็ Hilux Revo 2 โมเดลทั้งสูงทั้งเตี้ยนะครับลาย GR Sport ใช้โทนสีเดียวกันครับความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นแนวของรถที่เป็นรถคลาสสิกนะครับซึ่งเป็นส่วนเติมเต็มของงาน Expo เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับปี 2021 นี้นะครับ มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 นะครับก็จะมีการโชว์รถคลาสสิกในรุ่นต่างๆยี่ห้อต่างๆมากมายนะครับ Isuzu ก็ไม่พลาดครับที่จะนำรถเข้ามาโชว์ในงานครับ ความน่าสนใจของ Isuzu เพิ่มขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้า Isuzu ที่เป็นรถ camper นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็กำลังอยู่ในแนวที่เป็นเทรนด์นะครับ ที่ทุกคนก็มุ่งหากันนะครับ ลองดูครับ Isuzu Camper คันนี้ครับ New D-Max สามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลายนะครับ โดยเฉพาะการท่องเที่ยว ในรุ่นใหม่แบบใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดน่าสนใจของงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ครั้งนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นช่วงแรก ๆ ก็ได้นะครับ ที่เริ่มมีการนำเรือยอชนะครับ ความหรูหราอีกระดับหนึ่งเข้ามาเติมเต็มในงานตามมาครับ และนี่ก็คืออีกระดับของการท่องเที่ยวนะครับ ทางทะเลนะครับสำหรับผู้ที่หลงไหลในสายลมและแสงแดดนะครับ และหาดทรายนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับในมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ก็จะมีให้ชมกันนะครับ ติดตามดูได้นะครับ มีเรือหลายเพศหลายประเภทหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเรือใบเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เรือยอชนะครับ และเรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนค่ายรถเล็กที่ไม่เล็กจริงๆนะครับ อย่างซูซูกิครับ ก็นำรถซูซูกิ ทุกรุ่นทุกโมเดลนะครับ นำมาจอดเรียงกันไว้นะครับ รวมทั้งรุ่นตกแต่งพิเศษ ความน่ารักของรถเล็กที่ผ่านการปรับแต่งนะครับ มีความน่าสนใจนะครับ ลองดูครับความสวยงาม อยู่ที่ลูกค้าแต่ละคนจะเลือกนะครับ ด้านนี้ครับ และแน่นอนครับรถเล็กๆกับการปรับแต่งให้ดูน่าสนใจนะครับ รวมทั้งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของค่ายซูซูกินะครับ ก็คือการออกรถที่เป็นรถสามารถปรับแต่งการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์อย่างเช่นคันข้างหลังนู่นนะครับ Suzuki Carry สามารถปรับแต่งให้เป็น ร้านขายของเล็กๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มกิจการแบบเล็กๆ ในสไตล์ของ Food Street ได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่ายต่อไปกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดู Ford แล้วก็ Great Wall นะครับ ซึ่งเป็นที่คนบอกว่ารถจีนน่ารักน่ารักเป็นยังไง แล้วก็รถที่คุ้มค่าจริง ๆ เป็นยังไงมาดูครับ
ดอกเบี้ยสุดพิเศษ
แน่นอนนะครับ Mercedes-Benz ก็ไม่พลาดที่จะนำรถ เรือธงนะครับ มาจอดโชว์นะครับ ตัวนี้นะครับ Mercedes-Benz Maybach นะครับ GLS 600 นะครับ ใหญ่บักเลยนะครับ แล้วก็ดูหรูหราน่าสนใจนะครับสำหรับผู้ที่หลงไหลในดาวสามแฉก เราไปดูกันว่า Ford มีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะไปต่อกันที่ Great Wall ครับ
จะได้โค้ดส่วนลด Lazada มูลค่า 200 บาทครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่าน และขอเรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมบูธตามอัธยาศัยครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
จังหวะพอดีนะครับกับที่ Ford กำลังเปิดรายการอยู่บนเวทีนะครับ และแน่นอนรถที่เป็น
ขอขอบคุณ
สไตล์ street
คุณวิชิตว่องวัฒนาการเป็นอย่างสูง
racing นะครับก็เอามาโชว์ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น XL Speed Special Edition นะครับของ Ford ซึ่งแน่นอนว่าลายนี้นะครับจะเหมือนกับเจ้า 4 ประตู 3.2 ลิตร
ขอเรียนเชิญ
ซึ่งเป็นทีมโรงงานทีมเดียวที่ลงแข่งในรายการ TSS
ประธานผู้จัดงานและสื่อมวลชนกิตติมศักดิ์ขึ้นถ่ายภาพร่วมกัน
นะครับ ปัจจุบันนะครับ และล่าสุดเดือนธันวานะครับ เดี๋ยวจะเป็นสนามสุดท้ายที่จะชิงแชมป์นะครับ ดูเราจะไปติดตามกันดูว่าเจ้า Ford ที่ ทีมโรงงานทำนี้นะครับ จะสามารถเอาชนะทีมแข่งอื่นๆได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูรถที่น่าสนใจของ Ford รายการอื่นๆต่อไปกันครับ แน่นอนครับก็จะมีกระบะ Ranger นะครับ มี Ford Everest นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เป็นตัวชูโรงของค่าย Ford ครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าบูธของ Haval นะครับ ซึ่งเป็นรถนะครับ ของ Great Wall Motor นะครับ ตัวนี้เป็น Haval H6 นะครับ ครับ แล้วเราก็มาถึงบูธของ MG นะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นค่ายแรก ๆ นะครับ ที่นำรถไฟฟ้าเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับที่เราเห็นนี่ก็คือ MG HS นะครับ ซึ่งเป็น PHEV คือ Plug-in Hybrid นะครับ เป็น รถไฮบริดที่เติมไฟจากด้านนอกได้นะครับ มีปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็ที่เห็นนี้นะครับก็คือแบบจำลองเสมือนของระบบความปลอดภัยที่ MG ใส่เข้ามาในเจ้า MG HS คันนี้นะครับ ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างภายในของ MG HS ที่เป็น PHEV หรือ Plug-in Hybrid นั้น มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เหมือนหรือต่างกับรถที่เป็น Plug-in Hybrid เจ้าอื่นๆนะครับ ลองดูนะครับ จากโครงสร้างรูปแบบนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ มีเครื่องยนต์นะครับ มีระบบ Electronic Drive Unit นะครับ ควบคุมการขับขี่นะครับ แล้วก็เป็น Hybrid Control Unit ที่จะใช้ในการสั่งการตัดต่อระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์นะครับ ส่วน ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น PEB นะก็คือ Power Electronic Box นะครับ ลองดูนะครับว่า รถที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับโครงสร้างโดยพื้นฐานก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือมีเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ มีมอเตอร์ลูกหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ชุดของ แบตเตอรี่นะครับ เป็นโมดูลของแบตเตอรี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ถ้า บางรุ่นก็จะมีมอเตอร์สำหรับขับหลัง ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือขับเคลื่อน all wheel drive นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขับด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านหลังช่วงล่างก็จะ โล่งไว้นะครับ ครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบูธของ Mitsubishi นะครับ จุดเด่นของบูธ Mitsubishi ครั้งนี้นะครับ จุดที่เราสนใจกันมากก็คือเจ้า Mitsubishi Outlander PHEV ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรถที่เป็นไฮบริดแบบ Plug-in Hybrid นะครับ เดี๋ยวด้านหลังผมเห็นแวบๆว่าเขามีโครงสร้างของตัวรถแล้วก็ สิ่งที่อยู่ข้างในตัวรถที่เราเห็นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตามมาครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ ในการชาร์จไฟบ้านนะครับ หรือไฟจากภายนอกเข้าไปในตัวรถที่เป็นรถไฮบริดแบบ Plug-in นะครับ ของตรงนี้ก็คือของเจ้า PHEV ของ Outlander นะครับ ไปดูโครงสร้างภายในกันครับ น่าสนใจกว่านั้นอีกครับ
Outlander PHEV
ก็จากโครงสร้างนะครับที่ถูกออกแบบมานะครับ จะทำให้เราเห็นถึงองค์ประกอบและส่วนประกอบ ทั้งหมดของรถที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ ที่เป็นเจ้าของเจ้า Outlander ตัวนี้นะครับ ดูจากด้านหลังมาก่อนก็ได้ครับ โซนนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น ที่ถ้าดูที่ตัวรถนะครับ เราก็จะเห็นที่ด้านท้ายเห็นไหมครับ ที่มีปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ในการต่อพ่วงปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ ชุดนี้ก็คือ ชาร์จแบบไวนะครับ ชาร์จ quick นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ชาร์จแบบธรรมดาที่เป็นไฟบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้าง โดยพื้นฐานของรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับ เป็น ตัวมอเตอร์ control unit ตัวหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวขับเคลื่อน ระบบขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านู้นนะครับ ก็จะเป็นชุด เครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนด้านหน้านะครับ
เครื่องยนต์จะถ่ายทอดกำลังลงสู่ล้อหน้า เพื่อให้ได้พละกำลังที่ทันท่วงที
จุดที่คนน่าสนใจกันมากก็คือจุดที่เป็นแบตเตอรี่
ทั้ง 3 โหมดจะสามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้อัตโนมัติ
ไฮบริดนะครับ ซึ่ง
ประหยัดน้ำมันและยังรองรับน้ำมัน
ก็จะเป็นชุดโมดูลเป็นซ็อกเก็ตโมดูลทั้งผืนนะครับ
New Mitsubishi Outlander PHEV ก้าวข้ามสู่อีกขั้นของ PHEV
วางนอนนะครับ ดูความแข็งแรงปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่ายอื่นกันต่อนะครับ เดินตาม ครับ แล้วเราก็มาถึงบูธของ MG นะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นค่ายแรก ๆ นะครับ ที่นำรถไฟฟ้าเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับที่เราเห็นนี่ก็คือ MG HS นะครับ ซึ่งเป็น PHEV คือ Plug-in Hybrid นะครับ เป็น รถไฮบริดที่เติมไฟจากด้านนอกได้นะครับ มีปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็ที่เห็นนี้นะครับก็คือแบบจำลองเสมือนของระบบความปลอดภัยที่ MG ใส่เข้ามาในเจ้า MG HS คันนี้นะครับ ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างภายในของ MG HS ที่เป็น PHEV หรือ Plug-in Hybrid นั้น มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เหมือนหรือต่างกับรถที่เป็น Plug-in Hybrid เจ้าอื่นๆนะครับ ลองดูนะครับ จากโครงสร้างรูปแบบนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ มีเครื่องยนต์นะครับ มีระบบ Electronic Drive Unit นะครับ ควบคุมการขับขี่นะครับ แล้วก็เป็น Hybrid Control Unit ที่จะใช้ในการสั่งการตัดต่อระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์นะครับ ส่วน ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น PEB นะก็คือ Power Electronic Box นะครับ ลองดูนะครับว่า รถที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ โครงสร้างโดยพื้นฐานก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือมีเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ มีมอเตอร์ลูกหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ชุดของ แบตเตอรี่นะครับ เป็นโมดูลของแบตเตอรี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ถ้า บางรุ่นก็จะมีมอเตอร์สำหรับขับหลัง ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ หรือขับเคลื่อน all wheel drive นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขับด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านหลังช่วงล่างก็จะ โล่งไว้นะครับ ครับและนี่ก็คือ บรรยากาศโดยรวมแบบคร่าวๆนะครับ กับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 นะครับ ซึ่ง Dcar on YouTube พามา on tour นะครับ เป็น sample เล็กๆ น้อยๆนะครับ ส่วนด้านหลังผมนะครับ ก็ยังมีค่ายรถต่างๆ ซึ่งเป็นค่ายรถระดับพรีเมียมอีกหลายค่ายนะครับ รวมทั้งโซนที่เป็น accessory มอเตอร์ไซค์แล้วก็มอเตอร์สปอร์ตนะครับ นี่คือ สิ่งเล็กน้อยนะครับ ที่อยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ครั้งนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะจบเทปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่า ก่อนที่เราจะเข้ามาเดินเที่ยวชมอยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 นี้นะครับ เราจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างและต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ เป็นขั้นตอนเลยครับสำหรับเทปนี้นะครับ Dcar on YouTube ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเทปหน้าต่อไปนะครับ ดูว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะครับ มีอะไรใหม่ๆสำหรับ Dcar on YouTube ท่านจะได้รับติดตามเป็นคนแรกเลยครับสำหรับเทปนี้ Dcar on YouTube ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าครับยังไม่จบครับก่อนที่จะเข้าไปดูงานนะครับคุณต้องไม่ลืม1หน้ากากนะครับใส่เข้าไปนะครับ ก่อนที่จะผ่านเข้าไปนะครับ โทรศัพท์ครับไทยชนะนะครับ กด สแกนนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะเดินผ่านพี่รปภ.นะครับเพื่อที่จะมา เช็คอุณหภูมินะครับ ผ่านได้ครับผ่านได้ตามเข้ามาครับ
พร้อมบัตรประชาชนกรุณาเตรียมหลักฐานการรับวัคซีน2เข็มหรือผลตรวจ ATK พร้อมบัตรประชาชนก่อนเข้าชมงานด้วยค่ะ กรุณาเตรียมหลักฐานการรับวัคซีน
แล้วเราก็จะผ่าน
2 หรือผลตรวจ ATK
ตรวจเอ็กซเรย์นะครับเอาระเบิดเข้ามาด้วยหรือเปล่า
พร้อมบัตรประชาชนก่อนเข้าชมงานด้วยค่ะ
มา
กรุณาเตรียมหลักฐานการรับวัคซีน2เข็มหรือผลตรวจ ATK
ครับ แล้วก็
พร้อมบัตรประชาชน
สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะครับก็คือ
ก่อนเข้าชม
เข้าไปในแอปที่คุณลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนนะครับ
วัคซีน2 เข็ม
ผู้ที่จะเข้าชมงานจะต้องฉีดวัคซีนอย่าง2เข็มนะครับหรือถ้าคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนครบ2เข็มหรือไม่ได้ฉีดมาเลยนะครับ
วัคซีน2 เข็ม
สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือมองหา Challenger Hall 2 นะครับ
ชมงานด้วย
เพื่อที่จะ
กรุณาเตรียมหลักฐานการรับวัคซีน
มาตรวจ ATK นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับต้องมี ผลตรวจ ATK มาแสดงนะครับอย่างน้อย3วันก่อนหน้านั้นนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ตรวจมาไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่เป็นไรครับ มองหา ทางเข้า Challenger Hall 2 นะครับ จะมีจุดบริการ ตรวจ ATK ให้นะครับโดยท่านต้องจ่ายค่าบริการท่านละ100 บาทนะครับหลังจากนั้นจะได้ใบรับรองการตรวจ ATK นะครับผ่านแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะ เข้าไปชมงาน ได้เลยครับ และนั่นนะครับคือ ขั้นตอนของการเข้าชมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ครับ และนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจาก D Car on YouTube ครับบ๊ายบายไปแล้ว